คุณเคยได้ยินเรื่องราวของสายลับที่เก่งกาจถึงขั้นหลอกลวงกองทัพที่มีขนาดใหญ่ทั้งกองทัพได้ไหมครับ สายลับที่ทำให้ผู้นำเผด็จการผู้ยิ่งใหญ่อย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์เชื่อสนิทใจในเรื่องโกหกที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในประวัติศาสตร์ ในปี 1944 โลกกำลังเข้าสู่จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุดในสงครามโลกครั้งที่ 2 การปฏิบัติการยกพลขึ้นบกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างดีเดย์แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย หากไม่มีผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ซึ่งสร้างกองทัพขึ้นมาจากอากาศ และหลอกลวงศัตรูได้อย่างแนบเนียนที่สุด เรากำลังจะพูดถึงชายที่ชื่อวานปูโจกาเซีย หรือที่โลกสายลับรู้จักกันในชื่อรหัสกาโบครับ เขาคือสายลับสองหน้าที่ที่ไม่ธรรมดา ที่ได้รับเกียรติสูงสุดจากทั้งสองฝ่ายที่ทำสงครามกัน เยอรมนีมอบเหรียญไอรอนครอสให้เขา โดยที่ไม่รู้ตัวแม้แต่น้อยว่าถูกหลอก ส่วนอังกฤษก็ยกย่องเขาด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ Member of the Order of the British Empire หรือ MBE พร้อมๆกัน แล้วชายผู้นี้คือใคร และเขาสร้างเรื่องราวอันเหลือเชื่อนี้ได้อย่างไร มาร่วมย้อนรอยไปกับเรื่องราวของกาโบ สายลับผู้เปลี่ยนเกม D-Day ด้วยจินตนาการของเขากันครับ
เรื่องราวของฮวนปูโจกาเซีย ไม่ได้เริ่มต้นขึ้นด้วยภาพของสายลับในเงามืด ผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ หรือการใช้อุปกรณ์ไฮเทคใด ๆ เลยครับ เขาเป็นเพียงชายธรรมดาคนหนึ่งที่เกิดในบาร์เซโลนาประเทศสเปน เมื่อปี 1912 ในครอบครัวชนชั้นกลาง ชีวิตวัยเด็กและวัยหนุ่มของเขาไม่ได้มีอะไรโดดเด่น ปูโจลองทำอาชีพหลายอย่าง แต่ก็ดูเหมือนจะล้มเหลวไปเสียหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการฟาร์มไก่ หรือแม้แต่การเป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ อย่างร้านสะดวกซื้อ นี่คือภาพของชายที่ห่างไกลจากคำว่ายอดสายลับในจินตนาการของเรามากทีเดียว
แต่สิ่งที่หล่อหลอมตัวตนของปูโจ และจุดประกายความปรารถนาอันแรงกล้าในตัวเขา คือประสบการณ์อันขมขื่นในช่วงสงครามกลางเมืองสเปน ที่ปะทุขึ้นในปลายทศวรรษ 1930 ครับ ปูโจต้องเห็นความโหดร้ายของทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายชาตินิยมของนายพลฟรังโก หรือฝ่ายสาธารณรัฐนิยมที่ฝักใฝ่คอมมิวนิสต์ เขาเบื่อหน่ายและรังเกียจแนวคิดเผด็จการทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นฟาสซิสต์หรือคอมมิวนิสต์ ความรู้สึกนี้เองที่จุดประกายความมุ่งมั่นในใจเขาอย่างแรงกล้า ว่าเขาจะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อต่อสู้กับลัทธินาซี ซึ่งเป็นภัยคุกคามที่กำลังคืบคลานเข้าสู่ยุโรป
เขาเชื่อว่าตัวเองต้องช่วยเหลือฝ่ายสัมพันธมิตรให้เอาชนะสงครามให้ได้ และด้วยความมุ่งมั่นอันแรงกล้านี้เอง ปูโจได้พยายามติดต่อกับหน่วยข่าวกรองอังกฤษหรือ MI5 ซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ แต่ในแต่ละครั้งเขาก็ถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ไม่ว่าจะเป็นเพราะไม่เข้าเกณฑ์ หรือเพราะภาษาอังกฤษของเขาไม่ดีพอ แต่ปูโจไม่ยอมแพ้ ปูโจจึงตัดสินใจเดินหน้าตามแผนการสุดบ้าบิ่นที่ไม่มีใครคาดคิด เขาจะสร้างเรื่องขึ้นมาเอง แกล้งทำตัวเป็นสายลับให้เยอรมนี เพื่อที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในเกม และเขาได้ใช้วิธีนี้เพื่อไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงของเขาครับ
ในปี 1941 ปูโจก็เริ่มปฏิบัติการตามแผนการอันพิสดารของเขาเอง เขาเดินทางไปยังกรุงมาดริด ประเทศสเปน และติดต่อกับหน่วยข่าวกรองของเยอรมนี หรือแอปเว เขาเสนอตัวเป็นสายลับให้พวกเขา โดยแสดงท่าทีเป็นผู้ชื่นชมลัทธินาซีอย่างออกนอกหน้า และพยายามสร้างความประทับใจว่า เขามีเครือข่ายธุรกิจที่กว้างขวางในอังกฤษ ที่จะสามารถเป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีให้เยอรมนีได้ แต่ความจริงคือปูโจไม่มีเครือข่าย ไม่มีข้อมูลจริง และไม่เคยไปอังกฤษเลยแม้แต่ครั้งเดียว รายงานข่าวกรองที่เขาส่งให้หน่วยแอบเวของเยอรมนีนั้นล้วนมาจากจินตนาการของเขาเองทั้งหมดครับ มันน่าทึ่งมากที่เขาใช้เพียงแค่หนังสือคู่มือท่องเที่ยว แผนที่รถไฟ และข่าวสารจากหนังสือพิมพ์ที่เขาอ่านในสเปน มาสร้างเป็นรายงานที่ดูละเอียดและน่าเชื่อถือ ยกตัวอย่างเช่น ครั้งหนึ่ง เขาเคยรายงานเกี่ยวกับขบวนเรือรบของอังกฤษที่ลิเวอร์พูล ทั้งที่ในความเป็นจริง เขาไม่เคยไปเมืองนั้นเลยด้วยซ้ำ แต่ด้วยความสามารถในการเล่าเรื่อง และการสร้างรายละเอียดที่น่าเชื่อถือ หน่วยแอบเวของเยอรมนีก็หลงเชื่อในตัวเขาอย่างสนิทใจ และมอบเงินทุนจำนวนมากให้เขาใช้ในการสร้างเครือข่ายสายลับขึ้นมา ซึ่งทำให้เขากลายเป็นสายลับเยอรมันที่ใช้ชื่อรหัสว่าอาราเบลอย่างเป็นทางการครับ
ขณะที่อาราเบลกำลังสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ในฐานะสายลับเยอรมันผู้ทรงอิทธิพลนั้น อีกฟากหนึ่งในอังกฤษ MI5 หน่วยข่าวกรองของอังกฤษก็เริ่มตรวจจับสัญญาณที่ผิดปกติได้ พวกเขาพบกับสัญญาณวิทยุเข้ารหัส จากสายลับเยอรมันคนใหม่ ที่มีข้อมูลแปลกๆ และน่าสับสน สิ่งนี้ทำให้ MI5 เริ่มสงสัยว่ามีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากล โชคดีที่เจ้าหน้าที่ MI5 คนหนึ่งที่ชื่อโทมัส แฮร์ริส ซึ่งเป็นศิลปินและมีความเฉลียวฉลาดเป็นพิเศษ ได้มองเห็นประกายบางอย่างในรายงานของอาราเบล เขาตระหนักได้ทันทีว่าอาราเบลอาจจะเป็นมากกว่าแค่สายลับที่ผิดพลาด แต่เป็นคนที่จงใจสร้างเรื่องขึ้นมาเพื่อหลอกเยอรมนี แฮร์ริสจึงติดต่อไปยังปูโจ และก็สามารถติดต่อกันจนหารือกันได้ ในที่สุดปูโจก็ตกลงที่จะทำงานให้กับอังกฤษอย่างเป็นทางการ นั่นคือจุดกำเนิดของกาโบ ชื่อรหัสใหม่ที่อังกฤษตั้งให้เขา เพื่อเป็นเกียรติแก่เกรตากาโบ นักแสดงหญิงผู้ยิ่งใหญ่ที่ชอบแสดงเป็นตัวละครที่ลึกลับ และอยู่เหนือการคาดเดา
เมื่อได้เข้าร่วมกับ MI5 อย่างเต็มตัว กาโบก็เริ่มเดินหน้าสร้างเครือข่ายสายลับของเขาเองขึ้นมาอย่างเป็นระบบ แต่ไม่ใช่เครือข่ายที่มีอยู่จริงนะครับ เขาอุปโลกตัวละครสมมุติขึ้นมาถึง 27 คน ซึ่งเป็นสายลับย่อยภายใต้การบัญชาการของเขาเอง แต่ละคนมีเรื่องราวภูมิหลัง บุคลิกภาพ และความถนัดในการหาข้อมูลที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นพนักงานสายการบินที่เดินทางบ่อยๆ นายทหารผู้ไม่พอใจรัฐบาล พนักงานท่าเรือผู้เห็นการเคลื่อนย้ายเสบียง หรือแม้แต่นักศึกษาหัวรุนแรง ปูจอลใช้ความสามารถอันเหลือเชื่อในการสร้างเรื่องราว และเขียนรายงานจากสายลับย่อยเหล่านี้เอง ส่งไปยังเยอรมนีทำให้ข้อมูลดูหลากหลาย มีมิติ และน่าเชื่อถืออย่างยิ่ง
เครือข่ายของกาโบกลายเป็นหัวใจสำคัญของปฏิบัติการ Fortitude ซึ่งเป็นแผนลวงขนาดใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่ 2 โดยมีเป้าหมายหลักคือการหลอกให้เยอรมนีเชื่อว่า การบุกยุโรปครั้งใหญ่ของฝ่ายสัมพันธมิตร จะเกิดขึ้นที่ปาสเดกาเล่ ซึ่งเป็นจุดที่แคบที่สุดของช่องแคบอังกฤษ ไม่ใช่นอร์มังดี กาโบรับหน้าที่เป็นผู้ส่งข้อมูลหลักไปยังเยอรมนี รายงานถึงการก่อตั้ง First US Army Group ซึ่งเป็นกองทัพปลอมที่ไม่มีอยู่จริง พร้อมกับรายละเอียดปลอมๆ เกี่ยวกับกำลังพล อุปกรณ์ และการฝึกซ้อมที่กำลังเตรียมพร้อมสำหรับการบุกปาสเดกาเล่ เขายังใช้เทคนิคแพรวๆในการส่งข้อมูลที่ผิดพลาดเล็กน้อย หรือล่าช้า เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือ เมื่อข้อมูลจริงถูกเปิดเผยในภายหลัง เยอรมนีก็จะคิดว่าสายลับของพวกเขาแค่รายงานช้าไป หรืออาจจะมีความผิดพลาดเล็กน้อย ในการประเมินสถานการณ์เท่านั้น โดยความร่วมมืออันแนบแน่นระหว่างอัจฉริยะด้านการลวงอย่างกาโบ และระบบ Double Cross ของ MI5 การหลอกลวงครั้งยิ่งใหญ่นี้จึงดำเนินไปอย่างไม่มีทิฏฐิ และจะนำไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดของสงคราม
วันที่ 6 มิถุนายน 1944 คือเช้าตรู่ของวันดีเดย์ครับ ฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มปฏิบัติการยกพลขึ้นบกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ชายหาดนอร์มังดี ประเทศฝรั่งเศส นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่จะตัดสินชะตากรรมของสงครามโลก ในขณะที่กองเรือและกองกำลังทหารมหาศาลกำลังมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งนอร์มังดีนั้น สายลับกาโบกำลังปฏิบัติภารกิจที่สำคัญไม่แพ้กันอยู่เบื้องหลัง เขาได้ส่งข้อความวิทยุเข้ารหัสที่เร่งด่วนที่สุดไปยังกองบัญชาการเยอรมัน ข้อความเหล่านั้นยืนยันอย่างหนักแน่นว่า การยกพลขึ้นบกที่นอร์มังดี เป็นเพียงแผนลวง หรือการเบี่ยงเบนความสนใจเท่านั้น แผนการบุกหลักที่แท้จริงจะเกิดขึ้นในภายหลังที่พาสเดกาเล่ซึ่งเป็นจุดที่เยอรมนีเชื่อมาตลอดว่าเป็นเป้าหมายที่แท้จริง
กองบัญชาการสูงสุดของเยอรมนี ไม่ว่าจะเป็นตัวอดอล์ฟฮิตเลอร์เอง หรือบรรดานายพลระดับสูง ล้วนเชื่อในรายงานของกาโบอย่างสนิทใจครับ พวกเขาตรึงกำลังทหารที่แข็งแกร่งที่สุด โดยเฉพาะกองพลยานเกราะสำคัญสำคัญจำนวนมาก ไว้ที่ปาสเดอคาเล เป็นเวลาหลายสัปดาห์ หลังจากปฏิบัติการดีเดย์เริ่มต้นขึ้นแล้ว
นั่นหมายความว่าเมื่อทหารสัมพันธมิตรขึ้นฝั่งที่นอร์มังดี พวกเขาก็ต้องเผชิญการต่อต้านที่เบาบางกว่าที่ควรจะเป็นอย่างมาก นี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของแผนการลวง ปฏิบัติการฟอร์ติจูดและบทบาทของกาโบในฐานะผู้ควบคุมข่าวกรอง เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ปฏิบัติการดีเดย์ประสบความสำเร็จ มันช่วยลดการสูญเสียกำลังพลของฝ่ายสัมพันธมิตรไปได้นับพันนาย และเป็นการเปิดฉากสำคัญในการปลดปล่อยยุโรปจากการยึดครองของนาซี หลังจากสงครามสิ้นสุดลง เพื่อหลีกเลี่ยงการแก้แค้นจากอดีตนายจ้างเยอรมัน กาโบได้แกล้งทำตัวว่าเสียชีวิต และใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบในฐานะนักธุรกิจเล็กๆ ในประเทศเวเนซุเอลา ก่อนที่จะถูกค้นพบโดยนักประวัติศาสตร์ในปี 1984 และเรื่องราวอันน่าทึ่งของเขาก็ถูกเปิดเผยสู่สาธารณชนในที่สุด